กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง YouTube EDGE Invest Live long and prosper ชวนคิดชีวิตและการเงิน กับดร.ศุภวุฒิสายเชื้อ
ไอ้ตัวเลข unemployment rate ที่สำคัญที่สุดคือตัวเลข 5% ครับ นักเศรษฐศาสตร์เรานี่เชื่อกันที่อเมริกาจากข้อมูลในอดีตเป็น 70-80 ปีก่อนหน้าเนี่ยว่าถ้าอัตราการว่างงานที่อเมริกาเนี่ย ต่ำกว่า 5% เชื่อกันว่าจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเงินเฟ้อ คือไม่ใช่ว่า ต้องไม่มีต้องอัตราว่างงาน 0% ถึงจะเกิดเงินเฟ้อนะครับ 5% เนี่ยเขาใช้แค่ว่าเป็น natural rate of unemployment คือถ้าคุณจะดันให้อัตราการว่างงานต่ำไปกว่านั้นเนี่ย เงินเฟ้อจะมาแน่นอนแล้วเพราะจะขาดแรงงาน เมื่อคุณปล่อยให้เงินเฟ้อมันหลุดลอยไปเนี่ยเวลาคุณจะปราบเงินเฟ้อเนี่ย ดอกเบี้ยนโยบายขึ้นไปถึง 20% นะครับ สมัยนั้นเนี่ยพอล วอลเกอร์ซึ่งเข้ามารับตำแหน่งปี 1980 เนี่ยใครๆก็จำพอล วอลเกอร์ได้ว่าโอ้โหคนนี้แกเข้ามาโหดเหลือเกิน นะครับ นี่แหละคือเรื่องของ stagflation ตัวจริง บทเรียนของนักเศรษฐศาสตร์ บทเรียนของธนาคารกลาง คือ สร้าง credibility ความน่าเชื่อถือว่าเขาตั้งใจสู้เงินเฟ้อจริง แล้วเขามีเป้าเงินเฟ้อจริง แล้วเขาจะกดไม่ให้เงินเฟ้อเนี่ย สูงไปกว่าเป้า ฉะนั้นสำคัญมากนะครับว่า terminal rate หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยไปถึงจุดที่จุดไหนเนี่ย คุณต้องถามว่าลึกๆแล้วคุมเงินเฟ้อไว้ที่เท่าไหร่ สมมติว่าคุมเงินเฟ้อ ที่ 2 ไม่ได้แต่ต้องไปคุมที่ 3 เนี่ยนะครับ terminal rate จะต้องกลายเป็น 3.5 นะ แต่ถ้าเกิดเสร็จคุณร้อนแรงมาก แล้วก็เงินเฟ้อมันขึ้นไปเรื่อยเนี่ย คุณจะไปขึ้นดอกเบี้ยไปแค่ 3.5 ไม่ได้หรอก เพราะอันนั้นมันเป็นแค่ neutral แต่ถ้าคุณจะคุมเงินเฟ้ออยู่เนี่ยคุณต้องดันดอกเบี้ยขึ้นไป 4% 5% หรือเปล่า เพราะว่าถ้าไปดูสถานการณ์ตอนช่วง stagflation สังเกตใช่ไหมครับว่าเงินเฟ้อ 10 ดอกเบี้ย 20 นะ ถึงจะเอาอยู่ Live long and prosper อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คงจะต้องคุยเรื่องของ การขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งจะเกิดขึ้นใน 2 วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ทุกคนเป็นห่วงกันอย่างมาก เพราะว่าเราเห็นตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วออกมาสูงเกินคาด แล้วก็ เริ่มมีการคาดการณ์กันว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ย นโยบายอาจจะ 75 basis point หรือเปล่า นะครับ แล้วก็ทั้งปี จะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ย ธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยอีกกี่ครั้งครั้งละเท่าไหร่ ผมคิดว่าประเด็นสำคัญเนี่ยอยากจะให้พวกเรามาดูภาพยาวๆมากกว่านะครับ แล้วก็อาจจะต้องขอให้กลับไปดูสมัยเก่า วันนี้จะขอคุยเรื่องเก่าๆเมื่อสมัยสักประมาณ 50 ปีที่แล้ว เกือบ 50 ปีที่แล้วเนี่ยที่เป็นจุดเริ่มต้นของที่มีการพูดกันถึงเยอะคือเรื่องของ Stagflation ผมเลยเอาครั้งนี้อาจจะต้องขออนุญาตว่าเราคุยกันหนักๆหน่อยแล้วกัน จะมีสาระมีรายละเอียดเยอะมาก แต่อยากจะให้เข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของ Stagflation นะครับ ในตารางแรกเนี่ยก็เป็นการเอาตัวเลขมาให้ดูง่ายๆเลยนะครับว่า ในช่วง Stagflation ของอเมริกาเนี่ยอะไรเกิดขึ้นทั้งในเชิงของ การปรับดอกเบี้ยนโยบาย การขยายตัวของเศรษฐกิจ เรื่องของอัตราการว่างงาน แล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อ ซึ่ง จริงๆ แล้วไอ้4ตัวปัจจัย 4 ตัวนี้มันจะวนเวียนกันอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวต่อเชื่อม จุดเริ่มต้นของผมก็คือ เดือนสิงหาคมของปี 1971 ซึ่งวันนั้นเนี่ยประธานาธิบดีนิกสันบอกว่าโอเค ต่อไปนี้ ค่าเงินดอลลาร์เอาไม่ผูกกับค่าของทองคำอีกต่อไป นะครับพูดง่ายๆคือลดค่าเงินดอลลาร์เทียบกับทองคำวันนั้น นิกสันก็รู้ว่าเขาเนี่ยกำลังลดค่าเงิน เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยกำลังจะทำให้เกิดเงินเฟ้อ นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากจะไป unpeg ดอลลาร์แล้วเนี่ยแกประกาศ price control ด้วยควบคุมราคาเลยนะครับ เดี๋ยวจะขยายความอันนี้วันหลัง รู้ก็รู้ คราวนี้พอเป็นอย่างนั้นพับในช่วงปี 1972ครับธนาคารกลางสหรัฐก็รู้เหมือนกันก็ปรับขึ้นดอกเบี้ย อย่างที่ผมให้ดูในคอลัมน์ที่ 2 หลังจากคอลัมน์ที่เขียน ปีนะครับ ก็เห็นว่าปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายจาก 5.5 เป็น 5.75 เป็นต้น นะครับ แล้วก็ ไปเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อที่ค่อนข้างหนักหน่วง ก็เลยเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ย 6% ถึง 11% ถึง 11% นะครับในปี 1973 จะเห็นว่าในตอนแรกเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาก็พอเอาอยู่ พอเอาไหวเศรษฐกิจเขาร้อนแรงนี่ฉะนั้นอัตราการว่างงานก็เลยยังอยู่ระดับต่ำ ตอนนั้นถือว่าต่ำแล้วนะครับ 5% 4.9% เนี่ยแล้ว GDP ก็ยังโตได้ดีนะครับ เงินเฟ้อคุณสังเกตนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นไปเป็น 6.2% นะครับ ปลายปี 1973 เกิด Oil Embargo OPEC เขาไม่ขายน้ำมันให้ เกิดแรงกระเพื่อมแรงมาก ซึ่ง ปี 1974 เนี่ยจะเห็นว่าเป็นปีที่ธนาคารกลางสหรัฐเขา ลดดอกเบี้ย ถามว่าเขาลดเพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็น supply shock ช่วยอุ้มเศรษฐกิจดีกว่านะครับ เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีเราเห็นเลยว่าเศรษฐกิจติดลบแล้วทั้งปีปี 1974 เศรษฐกิจก็ติดลบไป 0.5% เห็นไหมครับ อัตราการว่างงานแน่นอนพุ่งจาก 4.9 เป็น 7.2 แต่ที่สำคัญคืออย่างนี้ครับ ยอมให้เงินเฟ้อขึ้นไปถึง 11% นะครับ ย้ำนะครับเป็นการตัดสินใจในเชิงนโยบายว่าไม่สู้เงินเฟ้อช่วยอุ้มเศรษฐกิจดีกว่า อันนี้แหละครับเป็นบ่อเกิดของ stagflation นะครับ เพราะต่อมาเนี่ยก็เห็นว่าปี 1975 ก็ลดดอกเบี้ยลงไปอีก แต่แน่นอนเห็นเศรษฐกิจติดลบกัน 2 ปีก็หนาวเหมือนกัน GDP ปี 1975 ลบไป 0.2 อัตราการว่างงานก็พุ่งขึ้นไปเป็น 8.2 ก็เลยไม่ค่อยได้ปราบเงินเฟ้อ เงินเฟ้อก็ยังตั้ง 9.1 นะครับ สังเกตนะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐ ตอนนั้นไม่ได้มีตั้งเป้าไอ้ 2% อย่างที่เรารู้กันปัจจุบัน แต่ตั้งเป้าก็กว้างๆว่า price stability แต่ตอนนั้นเนี่ยในใจไม่ค่อยจะเป็นห่วงเรื่องเฟ้อเท่าไหร่ละสังเกตนะครับ ก็เลยลดดอกเบี้ยแม้กระทั่งปี 1976 ก็ยังลดดอกเบี้ยลงไป ก็ยังให้ดอกเบี้ยลงมา 4.75 GDP กลับฟื้นขึ้นมา เงินเฟ้อก็ลงนะครับเพราะเศรษฐกิจลงไปแย่แต่ลงไปที่ 5.8 อันนี้แหละครับเป็นเหมือนกับพื้นฐานใหม่ของเงินเฟ้อของอเมริกันอยู่ต่ำสุดแค่ตั้ง 5.8%แล้วพอปี 77 78 เราจะเห็นแล้วว่ามันเงินเฟ้อมีแต่ขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้น เงินเฟ้ออันเนี้ยสำหรับผมเนี่ยอันเนี้ยตั้งแต่ 77 ไปจนกระทั่งมาเริ่มถึง 79 80 81 เนี่ยถือว่า stagflation ตัวจริงนะครับ แปลว่าอะไร ถ้าท่านดูในช่วงปี 1979 ถึงประมาณ 1982 ท่านจะเห็นว่าช่วง 4 ปีนั้นเนี่ยจะเป็น 4 ปีที่ GDP เฉลี่ยรวมกัน 4 ปีแทบไม่โตเลยจริงไหมครับ เพราะว่าบวก 3.2 ลบ 1.3 บวก 2.5 ลบ 1.8 เนี่ยเฉลี่ย GDP โตปีละแค่เปอร์เซ็นต์กว่าเท่านั้นเอง ถือว่า low growth แต่ท่านดูคอลัมน์สุดท้ายเรื่อง CPI inflation สิครับ โอ้โห เฉลี่ยเนี่ยสูงประมาณ 7-8%เลย แล้วก็ปี 1980 นี่ 13.5%เลย แต่ที่สำคัญคืออะไรครับ คือคอลัมน์ Fed Fund Rate คือดอกเบี้ยนโยบาย เห็นไหมว่าเมื่อคุณปล่อยให้เงินเฟ้อมันหลุดลอยไปเนี่ย เวลาคุณจะปราบเงินเฟ้อเนี่ย ดอกเบี้ยนโยบายขึ้นไปถึง 20%นะครับ 20%ลองนึกภาพสิ วันนี้ก็แก๊กก็แก๊กที่ 1% 2%ยังบ่นกันเนี่ย ตอนนั้นต้องดันดอกเบี้ยขึ้นไป 20%อันนี้แหละครับ คือ stagflation ตัวจริง และวิธีต้องหัก เงินเฟ้ออย่างจริงจัง ฉะนั้นสมัยนั้นเนี่ยพอล วอลเกอร์ซึ่งเข้ามารับตำแหน่งปี 1980 เนี่ยใครๆก็จำพอล วอลเกอร์ได้ว่าโอ้โหคนนี้แกเข้ามาโหดเหลือเกิน นะครับ นี่แหละคือเรื่องของ stagflation ตัวจริง ฉะนั้นเวลาเราพูดเรื่อง stagflation ปีตอนนี้เนี่ยนะครับ จริงๆมันยังไม่ถึงจุดนั้นในความเห็นของผม แต่ถามว่ามีความเสี่ยงที่จะไปตรงนั้นได้ไหม ก็มีในระดับหนึ่ง ถ้าธนาคารกลางสหรัฐเขาไม่สามารถ ควบคุมเงินเฟ้อได้ นะครับ และที่สำคัญจากบทเรียนของนักเศรษฐศาสตร์เราคือต้องควบคุมให้การคาดการณ์ expectation เงินเฟ้อเนี่ยไม่หลุดลอยออกไปแบบสมัยเมื่อปี 1979-80 ที่ทุกคน เชื่อมั่นว่าเงินเฟ้อจะ 10% ทุกคนก็มีพฤติกรรม โดยที่จะ ต้องให้เงินเฟ้อมันไป 10% จริงๆ ฉะนั้น แรงงานก็เรียกร้องเงินเดือนขึ้น 10% ผู้ประกอบการก็เตรียมใจไว้เลยต้องขึ้นสินค้าราคา 10% ผู้บริโภคก็รู้ว่าเฮ้ยสองอย่างนี้คงต้อง 10% เหมือนกันที่เขาจะต้องยอมจ่ายเพิ่มขึ้นต้องรีบซื้อเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเดี๋ยวรอไปอีกปีหนึ่งก็เป็น 10% บทเรียนของนักเศรษฐศาสตร์ บทเรียนของธนาคารกลางคือ สร้าง credibility ความน่าเชื่อถือว่าเขาตั้งใจสู้เงินเฟ้อจริง แล้วเขามีเป้าเงินเฟ้อจริง แล้วเขาจะกดไม่ให้เงินเฟ้อเนี่ย สูงไปกว่าเป้า นะครับ แต่เราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจอโรม พาวเวลแกก็ หย่อนยานลงไปในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ คราวนี้ถ้าขอให้มาดูในยุค ที่เพิ่งเกิดขึ้นใน ศตวรรษนี้เนี่ยนะครับ มันทำให้ไอ้ความเข้มข้นความต้องการที่จะควบคุมเงินเฟ้อเนี่ยมันแผ่วลงไป ขอให้ดูหน้าต่อไป คือ ถ้าใครจำได้เนี่ยมาศตวรรษนี้เนี่ยคือ 21 ปี 22 20 ปี แรกของศตวรรษนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือการชะลอตัวลงอย่างมากของเงินเฟ้อต่อเนื่องมาตั้งแต่ประมาณปี 1987-88 แล้วเงินเฟ้อก็ลงมาตลอดเลย นะครับทำให้เกิดความ รู้สึกว่ามัน เงินเฟ้อมันเชื่อง มันไม่ได้ ดุร้ายขนาดนั้น ถามว่าทำไม อันนี้ตารางแบบเดียวกันแต่สำหรับศตวรรษนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังจาก Great Financial Crisis คือหลังจากที่อเมริกามีวิกฤตซับไพรม์แฮมเบอร์เกอร์เนี่ย ท่านจะเห็นว่าธนาคารกลางสหรัฐเขา ตั้งดอกเบี้ย 0.25% ตั้งแต่สมัยเบน บานาเก้มาเนี่ยตั้งแต่ปี 2009 เนี่ยลงมา ท่านจะสังเกตนะครับว่า ดอกเบี้ยนโยบายต่ำเตี้ยใกล้ศูนย์เลย GDP ก็โตแบบไม่ค่อยจะอยากโตอ่ะโตช้ามากจนกระทั่งตอนนี้ที่อเมริกา เขาทำใจแล้วว่า GDP อเมริกาเนี่ยโตได้ประมาณ 1.8% ต่อปี นะครับแต่ที่น่าสนใจคือคอลัมน์ที่ 3 ท่านเห็นว่าอัตราการว่างงานเนี่ยมันไหลลงมาตลอดเลย จากตอนแรกที่มันสูงมากๆเนี่ยไหลลงมาเรื่อยๆเลย โดยเฉพาะจากปี 2015 16 17 18 เนี่ย มันน่าสนใจมากนะครับ แน่นอน คอลัมน์ inflation เนี่ย มันต่ำ มาตลอดอย่างมหาศาลเลย ย้ำนะครับว่าทำให้เกิดความรู้สึกว่า โอ้โห เงินเฟ้อมันเชื่องมาก คราวนี้ไอ้ตัวเลข unemployment rate ที่สำคัญที่สุดคือตัวเลข 5%ครับ นักเศรษฐศาสตร์เรานี่เชื่อกันที่อเมริกาจากข้อมูลในอดีตเป็น 70-80 ปีก่อนหน้าเนี่ยว่าถ้าอัตราการว่างงานที่อเมริกาเนี่ย ต่ำกว่า 5% เชื่อกันว่าจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเงินเฟ้อ คือไม่ใช่ว่า ต้องไม่มีต้องอัตราว่างงาน 0%ถึงจะเกิดเงินเฟ้อนะครับ 5%เนี่ยเขาใช้แค่ว่าเป็น natural rate of unemployment คือถ้าคุณจะดันให้อัตราการว่างงานต่ำไปกว่านั้นเนี่ย เงินเฟ้อจะมาแน่นอนแล้วเพราะจะขาดแรงงาน ตลาดแรงงานมันไม่ perfect มันจะต้องมีเหมือนกับมี cushion อยู่ประมาณ 5% unemployment นะครับ แต่ท่านสังเกตดูสิว่าทำไมผมพูดอย่างนั้น เพราะปี 2015 เนี่ย เป็นช่วงที่จาเน็ตเยเลนตอนนั้นเป็นผู้ว่าเนี่ย ก็เลยขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย สังเกตนะครับ สองดอกเบี้ยนโยบายขึ้นจาก 0.25 เป็น 0.50 ทั้งที่เงินเฟ้อแค่ 0.1% ถามว่าขึ้นทำไม อันนั้นขึ้นเพราะว่าคาดการณ์ไงครับ ว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อจะมาเพราะว่าอัตราการว่างงานมันเริ่มอยู่ที่ 5%แล้ว นะครับนั่นคือทำตามหน้าที่ของธนาคารกลางที่ดีเลย เราต้องไปคาดการณ์ก่อนไม่ต้องการ behind the curve แล้วก็ปรับขึ้นดอกเบี้ยทีละนิดทีละนิดเพราะอะไร เพราะอัตราการว่างงานเนี่ยมันไหลลงตลอดจนกระทั่ง สังเกตนะครับลงไปถึง 3.5% ตอนปี 2019 เนี่ย นะครับธนาคารกลางสหรัฐก็เลยปรับขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปเรื่อยๆ ถึง 2018 เป็น 2.5% ย้ำนะครับว่าในช่วง 2015 ถึง 2018 เนี่ย อัตราการว่างงานไหลลงตลอด แล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐขึ้นดอกเบี้ย นโยบายตลอด ทั้งที่เงินเฟ้อ ต่ำมาก แต่ ปัญหาของผมที่ผมมองคืออะไรครับ จาเน็ตเยเลนทำอย่างนี้ ตอนนั้น เจอโรมพาวเวลแกก็อยู่ในบอร์ดนั่นแหละใช่ไหมครับ แกก็เห็นและแกก็เห็นดีด้วย แต่แกมันนึกว่าแกพลาด เพราะตอนนั้นนะไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ย จริงไหมครับ ขึ้นไปทำไมเงินเฟ้อก็ไม่มา อัตราว่างงานลงมาถึง 3.5 ก็ไม่เป็นไร แล้วพอดีเจอโควิดโควิดนี่ก็เลยเป็น game changer คราวนี้พอเป็นอย่างนั้นภาพเนี่ยมันก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพอปี 2021 เนี่ย แกบอก inflation มัน transitory ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เพราะว่า ตอนปี 201 15 16 17 18 เนี่ยเห็นมาแล้วอัตราว่างงานโหลงไป 3.9 เนี่ย 3.5 เนี่ย เงินเฟ้อยังไม่มาเลยทำไมครั้งนี้จะไปกลัวอะไรปี 2021 เนี่ยอัตราว่างงานมันก็ไหลลงมา 3.9 โอ้ย transitory transitory มันก็เลยไม่ transitory จริงไงครับ แกก็เลยมาโดนสองเด้งคือตอนปี 2015 ถึง 16 17 18 ก็ผิด ตอนนี้ก็ผิดอีก นะครับ มันถึงยาก แล้วก็ผมต้องยอมรับเลยว่า สำหรับตลาดเองก็ยากเหมือนกัน ตลาดก็ยังสงสัยว่าเอ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตรงเงินเฟ้อมันลงมาได้หรือเปล่า อันนี้ต้องยอมรับนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้โควิด -19 เนี่ย สงครามที่ยูเครนเนี่ย แล้วก็เรื่องของความตึงเครียดระหว่างอเมริกากับจีน ที่ทำให้มีปัญหาเรื่อง supply chain ที่เขาจะต้อง onshoring ที่เขาจะ split supply chain เนี่ย มันมีผล อย่างถาวรในการปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจโลกทำให้เงินเฟ้อสูงกว่าสมัย 20 ปีแรกของศตวรรษนี้หรือเปล่า ตอนนี้เป็นคำถาม แต่มีความเป็นไปได้ ว่าคุณอาจจะกลับมาเจอ ภาวะที่เงินเฟ้อจะสูง ต่อเนื่องไป แล้วก็ปราบเงินเฟ้อลงมาได้ไม่ง่าย นะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะดูใน context นี้เราควรจะดูใน context ของว่า มองภาพใหญ่จริงๆ ตกลงสงครามที่ยูเครนกำลังทำให้ยุโรปต้องปรับโครงสร้างแล้วมาไล่ซื้อพลังงานทำให้ราคาพลังงานแพงต่อเนื่องไปอีก 4-5 ปีหรือเปล่า เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเดิมที shale gas shale oil ของอเมริกา ผลิตขึ้นมาทดแทน แต่ตอนนี้ โจไบเดนพรรคเดโมแครตบอกว่าไม่เอามันทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็พวก shale gas shale oil เขาบอกเขาเข็ดแล้วเขาที่แล้วเขาใส่เงินเข้าไปแล้วเขาก็ขาดทุน ก็เลยเงินไอ้นั้นก็เลยไม่มา ฉะนั้นราคาพลังงานอาจจะยังสูงขึ้นและสูงต่อไปหรือเปล่า นะครับ supply chain ส่วนอื่นจีนเดี๋ยวก็ล็อกดาวน์เดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ล็อกดาวน์แล้วจีนเป็นผู้ส่งออกชิ้นส่วนราคาถูกเป็นผู้ประกอบสินค้าราคาถูก เขาถูก disrupt อย่างนี้ต่อเนื่องไปไม่รู้ว่าเขาจะโดนโควิดล็อกดาวน์กันไปอีกนานเท่าไหร่ทำให้ต้นทุนสูงขึ้นหรือเปล่า แน่นอนทั้ง Apple ทุกคนบ่นหมดตอนนี้ ใช่ไหมครับ อันที่ 3 เรื่องจีนกับเรื่องอเมริกาก็เข้มข้นกันขึ้นทุกวัน ยังขู่กันไปขู่กันมาเรื่องไต้หวัน แล้วไต้หวันเนี่ยบริษัทที่สำคัญที่สุดคือ TSMC ซึ่งผลิตเซมิคอนดักเตอร์ ใช่ไหมครับ แล้วเป็นกลายเป็นเจ้าเดียวด้วย ที่ผลิตเซมิคอนดักเตอร์แบบดีที่สุดแบบรุ่นล่าสุดรุ่นทันสมัยที่สุดที่เป็นรุ่นขนาดเล็ก 3 นาโนมิเตอร์ 5 นาโนมิเตอร์ ถ้าเกิด TSMC เป็นอะไรขึ้นไปนี่ ไม่จืดเลยนะครับ ผลิตไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งปัจจุบันเราก็บอกว่า semiconductor shortage ถ้าใครไปอ่านดูเนี่ยเขาบอกว่ามันจะ short อีก 3-4 ปีนะ ไม่ใช่ short แค่ปลายปีนี้ นะครับ ในเชิงการเมืองทั้งอเมริกาทั้งยุโรปก็บอกว่าจะต้องไม่พึ่งพา supply chain แบบ global ต้องพึ่งพาจีนไม่เอาแล้ว จะต้องพยายามพึ่งพา supply chain ของตัวเองแยกกันจาก supply chain ของจีน อันนี้ต้องเป็นต้นทุนแพงขึ้น เรามีพูดถึงเรื่อง COP 26 ว่าคุณจะต้อง decarbonize คุณจะต้องลดแก๊สเรือนกระจก ต้องลงทุนตั้งเยอะแยะ เพื่อให้ได้ตามมาตรฐาน COP 26 ใช่ไหมครับ ที่จะพยายามลดทอนการปล่อยก๊าซคาร์บอน อันนี้ก็เป็นการเพิ่มต้นทุนเหมือนกัน ฉะนั้นประเด็นพวกนี้จะทำให้ถามว่า เอ้ย แล้วเงินเฟ้อที่มันจะ persist ที่มันจะฝังรากเนี่ย มันจะไม่ตกมาอยู่ที่ 1% สมมติอยู่เป็นที่ 3% สมมุตินะครับ คำถามต่อมาของนักเศรษฐศาสตร์คือแล้ว neutral Fed Fund Rate จะเท่าไหร่ อัตราดอกเบี้ยที่จะต้องอยู่ระดับเท่าไหร่ เพื่อให้เศรษฐกิจไม่ร้อนแรงเกินไป ซึ่งอัตราดอกเบี้ยอันเนี้ยแน่นอนมันต้องสูงกว่าเงินเฟ้อนิดหนึ่ง อย่างเช่น สมัยก่อน นะครับ สมัยก่อนคือจริงๆ แค่ 5 ปีที่แล้วเนี่ย ธนาคารกลางสหรัฐนักวิชาการเขาบอกโอเค Fed Fund Rate ที่เรียกว่า R star หรือ Fed Fund Rate ที่เป็น equilibrium interest rate เนี่ยอยู่ที่ 2 ประมาณ 2.5% เงินเฟ้อ 2 ดอกเบี้ย 2.5 ฉะนั้นสำคัญมากนะครับว่า terminal rate หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยไปถึงจุดที่จุดไหนเนี่ย คุณต้องถามว่าลึกๆ แล้วคุมเงินเฟ้อไว้ที่เท่าไหร่ สมมติว่าคุมเงินเฟ้อ ที่ 2 ไม่ได้แต่ต้องไปคุมที่ 3 เนี่ยนะครับ terminal rate จะต้องกลายเป็น 3.5 นะ แต่ถ้าเกิดเสร็จคือคุณร้อนแรงมาก แล้วก็เงินเฟ้อมันขึ้นไปเรื่อยเนี่ย คุณจะไปขึ้นดอกเบี้ยไปแค่ 3.5 ไม่ได้หรอก เพราะอันนั้นมันเป็นแค่ neutral แต่ถ้าคุณจะคุมเงินเฟ้ออยู่เนี่ยคุณต้องดันดอกเบี้ยขึ้นไป 4% 5%หรือเปล่า เพราะว่าถ้าไปดูสถานการณ์ตอนช่วง stagflation สังเกตใช่ไหมครับว่าเงินเฟ้อ 10 ดอกเบี้ย 20 นะ ถึงจะเอาอยู่ นึกออกไหมครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจว่าแล้วต่อไปจะเป็นยังไง คราวนี้ ผมจะขออนุญาตข้ามไปถึง หน้า ก่อนสุดท้ายเลยแล้วกันเพราะว่า มันคงมีรายละเอียดอีกเยอะแยะแต่ว่าขอข้ามไปกับเพื่อให้เราคุยกันสั้นๆนะครับมาดูที่เมืองไทย สิ่งที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือแบงก์ชาติเนี่ยอยู่ๆออกมาบอกว่า ตรึงดอกเบี้ยนะที่ 0.5% แต่คะแนนออกกลายเป็น 4-3 ทั้งที่เดิมทีตลาดคาดการณ์ว่าโอ้คงทั้ง7คนนั่นแหละคงบอกว่ายังต้องตรึงดอกเบี้ยอยู่เพราะแบงก์ชาติพูดเสมอให้สัญญาณเสมอว่าโอ้เศรษฐกิจไทยยังเปราะบางอยู่ยังอ่อนแออยู่ต้องช่วยส่งเสริมให้ฟื้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยด้วยแต่ครั้งนี้เนี่ยแบงก์ชาติเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ 1บอกว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปสูงเกินกว่ากรอบเป้าหมายตลอดปีนี้แล้วถ้าคุณดูในตารางที่ผมตัดของแบงก์ชาติออกมาดูนะจริงๆแล้วของปีหน้า อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ย ที่เขาคาดการณ์ใหม่เนี่ยที่ 2% เนี่ย มันสูงกว่าเป้านิดนึงนะเพราะเป้าของแบงก์ชาตินะครับบอกว่าแบงก์ชาติเขาบอกมีเป้า ว่าดอกเบี้ยนโยบายเงินเฟ้อขั้นพื้นฐานเนี่ย ควรจะอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ 0 ถึง 3.5% ซึ่งจุดกลางเนี่ยมันคือ 1.75 แต่ถ้าเงินเฟ้อมัน2เนี่ย มันเกินนะ ฉะนั้นแบงก์ชาติหลังจากการปรับการคาดการณ์แล้วเนี่ยดูเห็นชัดเลยว่าอย่างเงี้ยแบงก์ชาติคงจะต้อง ปรับเปลี่ยน เรื่องของนโยบายดอกเบี้ยแล้วล่ะโดยเฉพาะยิ่งถ้าดู ผมคัดเอาบรรทัดใกล้ๆสุดท้ายนะครับของแถลงการณ์จะเห็นว่าคณะกรรมการจะพิจารณาช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทยอย ปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย ชัดเจนละว่าโอเคจะปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย นะครับ แล้วก็อ้างว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยมันดีขึ้นแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าคุณไปดูจริงๆเนี่ยผมก็ไปดู เวลาเขา forecast นี่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเพราะว่าปี 2565 บวกลบคูณหารแล้วดีขึ้นแค่ 0.1% นะก็เขียนว่ารวมการเปลี่ยนแปลงจากการประชุมครั้งก่อนดีขึ้นแค่ 0.1 นะครับแล้วแถมปีหน้ายังลบ 0.2 ในเน็ตแล้วติดลบ 1.1 ไม่ใช่เหรอ จริงๆเศรษฐกิจไม่ได้ดีครับแต่ปัญหามีที่ว่า ในความเห็นของผมเนี่ย ไอ้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยที่ 0.5 เนี่ยมันไม่พอ Federal Fed Fund Rate วันพุธนี้จะกลายเป็น 1.5 หรืออาจจะ 1.75 นะถ้าโชคไม่ดีแล้วก็ในเดือนกรกฎาเนี่ย จะปรับขึ้นอีก 0.5 ใช่ไหมครับ ก็ จะแปลว่าดอกเบี้ยนโยบายอเมริกาเนี่ยภายในวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผมมีตารางให้ดูเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายอเมริกาเนี่ยจะ 2% อาจจะ 2.5 อาจจะ 3 ก็ได้ แล้วดอกเบี้ยนโยบายของไทยณวันที่27กรกฎาคมเนี่ย ยัง 0.5 อยู่นะครับ เพราะว่าการประชุมครั้งต่อไปของคณะกรรมการนโยบายการเงินของไทยนี่คือ10สิงหาคม โหไอ้แกป2อาทิตย์เนี่ยเป็นแกปที่เหนื่อยนะส่วนต่างเยอะขนาดนั้นเงินบาทจะไหลออกเงินจะไหลออกจากประเทศไทยได้เยอะหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถาม อันนี้คือส่วนของเงินไหลออกแต่ที่สำคัญต้องมาถามก็จะถามต่อว่าถ้าอย่างนั้นแล้วส่วนของการค้าสินค้าและบริการล่ะจะขาดดุลหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมามันขาดดุลมาตลอดถ้าตรงการค้าก็ขาดดุลแล้วเงินก็ไหลออกเนี่ยบาทก็จะมีแต่อ่อนเราจะสังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในเดือนมิถุนายนเราเนี่ย2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยบาทอ่อนไปแล้วประมาณ75สตางค์ นะครับ แล้วก็แนวโน้มแบบนี้ บาทจะอ่อนไปอีกหรือเปล่าคราวนี้ ที่น่าสนที่เอามาดูตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่า แบงก์ชาติไทยเราเนี่ยจริงๆแล้วเราจะมี meeting อยู่แค่อีก3ครั้งวันที่10สิงหา28กันยาแล้วก็30พฤศจิกายน แต่แบงก์ชาติอเมริกาเนี่ยผมไม่ได้ใส่ให้นะครับแต่แถมจะมีการประชุมวันที่14ธันวาด้วย เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเขาณวันที่27กรกฎาคมมากกว่าเราไปแล้ว เปอร์เซ็นต์ครึ่ง หรือมากกว่านั้น ถ้าเขาไล่ขึ้นดอกเบี้ยต่ออีกตั้ง3ครั้ง แล้วดันไปขึ้นสมมตินะครั้งหนึ่งสัก50 basis point ตามที่ตลาดเริ่มคาดการณ์ใหม่เนี่ยนะครับส่วนต่างมันถ่างไปอีกเรื่อยๆนะครับตอนนี้ตลาดคาดการณ์ว่าแบงก์ชาติไทยจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกสัก สมมุติว่า2ครั้ง ดอกเบี้ยนโยบายของเราก็จะปลายปีนี้ก็จะเป็น สัก อาจจะสัก 1% นะครับอาจจะสัก 1% หรืออาจจะ 1.25% แต่ของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมันจะกลายเป็น 3% แล้วนะ3กว่าๆด้วยดีไม่ดี ส่วนต่าง ตั้ง200 basis point อันเนี้ยผมคิดว่ามีนัยยะสำคัญนะครับ ถามว่า แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยของไทยต้องตามของอเมริกาหรือเปล่าเนี่ยผมบอกจริงๆนะครับว่ามันตามเพราะอะไรถ้าสู้เราไปดูดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลไทย พันธบัตรรัฐบาลไทย มันจะน่าสนใจตรงนี้ว่าแน่นอนว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยคือดอกเบี้ยกู้ยืมข้ามคืนระหว่างธนาคาร1วันฉะนั้นตรงนี้จะเป็นตัวเหมือนกับตัวหมุดดึงเอาไว้ สำหรับดอกเบี้ย1ปี มันจะดึงได้หรือมันจะยึดโยงได้ ดอกเบี้ยพันธบัตรไทย1พันธบัตรรัฐบาลไทย1ปีเนี่ยณวันที่12เดือนมิถุนายนเนี่ยอยู่ที่ 1.22% นะครับเทียบกับของอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ 2.45 ฉะนั้นต่างกันตั้งเยอะนะครับ ต่างกันตั้ง5สลึง แต่ดอกเบี้ยพันธบัตร 10 ปีของไทยตอนนี้มันเด้งขึ้นไปเป็น 2.87 แล้วของอเมริกา 3.19 นะครับพูดง่ายๆคือยิ่งดอกเบี้ยยาวเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย มันยิ่งถูกดึงโดย ดอกเบี้ย ของอเมริกาแล้วก็ถ้าไปดูก็จะเห็นว่าเป็นอย่างนั้นไปตลอดแล้วของไทยเราเองจริงๆแล้วแม้แบงก์ชาติจะไม่ได้ขึ้น ดอกเบี้ยนโยบายนะครับแต่ตลาดขึ้นให้แล้วตลาดขึ้นให้แล้วดอกเบี้ยของไทย ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตร2ปี5ปีหรือ10ปี ในช่วง6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไปแล้วประมาณ100 basis point นะครับฉะนั้น การยึดโยงต่างๆเนี่ยมันก็ระบบการเงินมันยึดโยงกันไปเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกเราเพราะฉะนั้นมันถึงสำคัญมากที่เราต้องรู้จักรู้วิธีดู เรื่องของดอกเบี้ยซึ่งดอกเบี้ยเนี่ย ก็ไม่มีใครอยากให้มันสูงหรอกแต่ว่าต้องไปใช้คุมเงินเฟ้อซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะคุมได้ดีแค่ไหนหรือเปล่าฉะนั้นการติดตามเรื่องนี้เนี่ยมีความสำคัญแล้วแน่นอนตัวที่ลิงก์เงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งก็คือ ความร้อนแรงของตลาดแรงงานของอเมริกานะครับนั่นคือการยึดโยงต่างๆแล้วก็ผมได้เล่าให้ฟังแล้วว่าประสบการณ์ของยุค 70s ตอนนั้นเนี่ย เป็นยุคที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยพลาด แล้วก็หวังว่าจะไม่พลาดไปอีกในครั้งนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง YouTube EDGE Invest.